คุณคิดว่าความรักสามารถทดสอบได้ด้วยเงินและอำนาจหรือไม่ ชายหนุ่มมหาเศรษฐีแสร้งทำเป็นล้มละลาย เพื่อตรวจสอบความซื่อสัตย์ของคนรักของเขา แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจเขาหยุดเต้น หญิงสาวที่เขาไม่คาดคิด กับความลับที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล คุณจะไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจนกว่าจะดูจนจบ เขาเป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จ แต่วันนี้เขาแสร้งทำเป็นล้มละลาย เพื่อทดสอบความซื่อสัตย์ของหญิงคนรัก บ้านหลังใหญ่เงียบสงัด ทุกห้องตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหรา แต่ทุกสิ่งถูกทำเหมือนเขาไม่อยู่แล้ว เธอเข้ามาในห้องรับแขก แววตาเต็มไปด้วยความกังวล และบางทีความกลัวก็จับต้องได้ เขาแต่งตัวธรรมดา ผมยุ่งเล็กน้อย และมีกลิ่นบุหรี่ติดเล็กน้อยจากถนน เธอนิ่งไปชั่วขณะ ก่อนจะคุกเข่า พร้อมกับท่าทางที่เขาไม่เคยเห็น มือของเธอสั่น แต่เสียงพูดนั้นชัดเจน คุณคุณไม่ล้มละลาย คุณช่วยฉันได้ไหม เขามองไปที่ท้องของเธอ ความจริงเปิดเผยตรงหน้าเขา เธอกำลังตั้งครรภ์และไม่ใช่ลูกของเขา หัวใจเขาเต้นแรง ความช็อกและความสับสนผสมปนเป ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดหมุน เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมด น้ำตาไหลลงแก้ม และเขาตระหนักว่า ความรักและความไว้ใจบางครั้งไม่เกี่ยวกับเงิน เขายืนอยู่กลางบ้าน ความเงียบเข้ามาปกคลุม พร้อมกับความจริงที่เขาไม่คาดคิด เขายังยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก สายตาของเขาพยายามค้นหาคำตอบ แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับมืดมิดและสับสน เธอยังคงก้มหน้า มือกุมท้องแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด เสียงสะอื้นของเธอทำให้เขาสะเทือนใจ เขาเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นสบู่และแป้งเด็กอบอวลรอบตัวเธอ ทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ทำไมคุณถึงไม่บอกใคร เขาถามเสียงเบา แต่ใจกลับเต้นแรงเกินกว่าจะพูดต่อ เธอเงยหน้าขึ้น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความหวัง ฉันกลัว ฉันกลัวว่าคุณจะทิ้งฉัน น้ำเสียงสั่นเครือและสั่นสะท้านหัวใจเขา เขายืนนิ่ง ความคิดวิ่งวนในหัว ทุกแผนการทดลองความล้มละลายปลอมทุกสิ่ง ไม่มีค่าเมื่อเผชิญกับความจริงนี้ ความอบอุ่นบางอย่างเริ่มก่อตัวในใจ เขามองท้องของเธอ และตระหนักว่าความรับผิดชอบและความรักไม่ใช่เรื่องของเงินหรือสถานะ ความเงียบในห้องถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวใจของพวกเขา เสียงที่ไม่เคยพูดออกมาชัดเจน แต่ทุกสัมผัสและทุกสายตาบอกเรื่องราวทั้งหมด เขาก้าวเข้าไปใกล้ จับมือเธอไว้แน่น และรับรู้ได้ทันทีว่า ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงเย็นจากหน้าต่างส่องลงมา สะท้อนบนพื้นไม้และผนัง เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ แต่ครั้งนี้เป็นความจริงและไม่มีใครต้องแสร้งทำอะไรอีก เขายืนอยู่ข้างเธอ หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสับสนและความรับผิดชอบ ทุกแผนการทดลองทุกการแสร้งทำล้วนไร้ความหมายเมื่อเทียบกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา น้ำตายังคงไหลไม่หยุด แต่สายตานั้นกลับเต็มไปด้วยความหวัง เหมือนรอให้เขาตัดสินใจ เขาโน้มตัวเข้าไป มือสัมผัสแก้มเธอเบาๆ ความอบอุ่นของร่างกายเธอทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นจริง ความรักที่แท้จริงไม่ได้วัดจากเงินหรืออำนาจ เสียงหัวใจเขาเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของความกลัว เป็นเสียงของความตระหนักและความตั้งใจ เขาพูดเบาๆแต่ชัดเจน ฉันจะอยู่กับคุณและเราจะผ่านทุกอย่างด้วยกัน น้ำตาของเธอไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาของความโล่งใจ และรอยยิ้มที่สั่นสะท้านหัวใจเขา เธอเอามือกุมมือเขาแน่น สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความเชื่อใจและความรัก เขารู้ทันทีว่าชีวิตเขาได้เริ่มบทใหม่แล้ว บทที่ไม่ต้องมีการแสร้งทำหรือความลับ แสงอาทิตย์เริ่มส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง อบอุ่นและอ่อนโยน สะท้อนบนพื้นและผนัง เหมือนสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ เขายืนอยู่ตรงนั้น รู้ว่าความจริงบางครั้งอาจเจ็บปวด แต่ในความเจ็บปวดนั้น ก็มีความงดงามและความรักที่แท้จริงรออยู่ และเขาไม่เคยรู้สึกถึงความชัดเจนแบบนี้มาก่อน ว่าแม้โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร เขาจะไม่ทิ้งเธอและชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตภายในเธอ เขายืนกุมมือเธอ ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียด แต่ครั้งนี้เป็นความเงียบที่หนักแน่น ไม่ใช่ความสับสนหรือความกลัว เธอหันมามองเขา และพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงกว่าเดิม ฉันไม่ต้องการเงินของคุณฉันต้องการเพียงความจริงใจ เขาสบตาเธอ หัวใจเขาอุ่นขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ทุกการแสร้งทำทุกแผนการทดลอง จางหายไปเหลือเพียงความจริงที่เธอแสดงให้เห็น เขาก้าวเข้าไปใกล้ ดวงตาสบตา และพูดอย่างจริงจัง ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และฉันสัญญาว่าจะปกป้องคุณและชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น น้ำตาของเธอไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความโล่งใจและความสุข เธอยิ้มให้เขาอย่างแท้จริง และเขาตอบรอยยิ้มนั้นด้วยความอบอุ่นในใจ แสงแดดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง สะท้อนบนพื้นไม้และผนังบ้าน ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวัง และสัญญาของการเริ่มต้นใหม่ เขายืนอยู่ตรงนั้น พร้อมกับรู้ว่า ความรักและความรับผิดชอบ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เงินทองหรือสถานะ ทุกการแสร้งทำทุกการทดสอบ ได้กลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า ทำให้เขาเข้าใจว่า บางครั้งความจริงที่เจ็บปวดที่สุด กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งที่สุด เขากุมมือเธอแน่น มองไปที่ท้องของเธอ และรับรู้ทันทีว่า ชีวิตของเขาและเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเงียบในบ้านถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นประสานกัน เขายืนก้มลงมองเธอ สัมผัสถึงความเปราะบางและความหวังที่ผสมผสานกันในตัวเธอ เธอพยักหน้าเบาๆ น้ำตายังคงไหลแต่สายตาเต็มไปด้วยความเชื่อใจ ฉันรอคุณมานานแล้ว แม้ฉันจะกลัวแต่ตอนนี้ฉันมั่นใจ เขาโอบรอบเธอ ร่างกายเธอสั่นเล็กน้อยจากความอ่อนล้าและความโล่งใจ กลิ่นสบู่และกลิ่นผ้าที่หอมอ่อนๆ ทำให้เขารู้สึกถึงความใกล้ชิดอย่างที่สุด เขารู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตอยู่ภายในเธอ หัวใจเขาหนักแน่นและอบอุ่น ทุกแผนการทดลองและความสงสัยล้วนหายไป เหลือเพียงความจริงและความรับผิดชอบ แสงอาทิตย์ส่องผ่านหน้าต่าง จับพื้นและผนังให้สว่างจ้า เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่มีการหลอกลวงหรือความลับ เขากุมมือเธอแน่นขึ้น พร้อมสัญญากับตัวเองและกับเธอว่า เขาจะไม่ยอมให้เธอต้องเจ็บปวดอีก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต และในช่วงเวลานั้น ทั้งสองรู้ว่า ชีวิตและความรักครั้งนี้ เต็มไปด้วยความจริงใจ และไม่มีอะไรสามารถทำลายมันได้ เสียงหัวใจของเขาและเธอสอดประสานกัน เหมือนโลกหยุดหมุนรอบตัวพวกเขา ทุกความสงสัยและการทดสอบก่อนหน้านี้ กลายเป็นเพียงความทรงจำที่จางหาย เธอเอนตัวพิงอกเขา หัวใจของเธอสั่นสะเทือนแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เขาสัมผัสถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโต และรับรู้ได้ทันทีว่า นี่คือความรับผิดชอบและความรักที่แท้จริง เขาเอ่ยเสียงเบา ฉันสัญญาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ จะไม่ปล่อยให้คุณและชีวิตนี้ต้องเผชิญความทุกข์เพียงลำพัง เธอเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลลงแก้มแต่รอยยิ้มกลับเบ่งบาน สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเชื่อใจ และความหวังในอนาคตที่พวกเขาจะสร้างร่วมกัน แสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง ตกกระทบบนพื้นและผนัง อบอุ่นและสว่างไสว เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต เขากุมมือเธอแน่น ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น เงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น รู้ว่าชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และความรักครั้งนี้จะเติบโตจากความจริงใจและความรับผิดชอบ เขาและเธอยืนอยู่ตรงนั้น มือยังคงประสานกันแน่น ความเงียบไม่ได้สร้างความอึดอัดอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจ เธอสูดลมหายใจเข้าลึก สัมผัสถึงความปลอดภัยที่เขามอบให้ และเธอรู้ทันทีว่า ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้สำคัญไปกว่าความจริงใจ เขาก้มลงมองท้องของเธออีกครั้ง รับรู้ถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้น ความรักความรับผิดชอบและความหวัง ทุกอย่างรวมอยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน เสียงนาฬิกาในบ้านดังเป็นจังหวะช้า เหมือนเวลาหยุดเพื่อให้พวกเขาได้อยู่กับความจริงนี้ ทุกแผนการทดลองความสงสัยและความล้มเหลว ถูกแทนที่ด้วยการยอมรับและความตั้งใจใหม่ เขาเอ่ยเบาๆ เราจะก้าวไปด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่เคียงข้างกันเสมอ เธอยิ้มให้เขาอย่างเต็มใจ น้ำตายังคงไหลแต่เป็นน้ำตาของความโล่งใจและความสุข แสงแดดจากหน้าต่างส่องลงมา อบอุ่นเหมือนเป็นพรจากชีวิตใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น เขากุมมือเธอแน่นขึ้นอีกครั้ง หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความตั้งใจ และพวกเขารู้ทันทีว่า ชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและงดงาม เวลาผ่านไปช้าๆ แต่หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความมั่นคง ทุกความสงสัยที่เขาเคยมี ทุกการแสร้งทำเพื่อตรวจสอบเธอ ล้วนจางหายไปในความจริงตรงหน้า เธอวางมือบนมือเขา ก้มหน้าเล็กน้อยแต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อใจคุณ น้ำเสียงของเธอชัดเจนและอบอุ่น เขารู้สึกถึงความอบอุ่นไหลเข้าทั่วร่าง ทุกความกังวลความไม่แน่ใจ ได้ถูกแทนที่ด้วยความรักและความตั้งใจ เขารับรู้ได้ว่า นี่คือชีวิตใหม่ที่ทั้งสองต้องร่วมสร้าง แสงแดดส่องลงมาเต็มบ้าน อบอุ่นและสว่างไสว ทุกเงาที่เคยมืดมนในบ้านถูกลบออก เหลือเพียงความจริงใจและความหวัง เขาโน้มตัวเข้าหาเธอ หัวใจเขาเต้นแรงแต่มั่นคง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะอยู่ด้วยกัน เสียงเขาเต็มไปด้วยความแน่นอน เธอพยักหน้า น้ำตาไหลอีกครั้งแต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความสุข พวกเขายืนอยู่ตรงนั้น ร่วมกันรับรู้ถึงชีวิตใหม่ และสัญญากับตัวเองว่า ความรักความจริงใจและความรับผิดชอบจะนำทางพวกเขาไป ช่วงเวลานั้นเหมือนหยุดนิ่ง เขาและเธอยืนกุมมือกัน ห้องเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง ทุกแผนการทดลองและความสงสัยที่เคยมี ถูกแทนที่ด้วยความจริงและความเชื่อใจ เธอเอียงหน้ามาใกล้ วางหัวบนไหล่เขา หัวใจเขาเต้นแรงแต่มั่นคง รับรู้ถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตภายในเธอ เขาโอบเธอไว้แน่น กลิ่นสบู่และผ้าที่หอมอ่อนๆลอยอบอวล เหมือนเป็นสัญญาณของความเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่แค่ของพวกเขาแต่ของชีวิตที่กำลังเกิดขึ้น เสียงหัวใจของทั้งสองประสานกัน ความรักความรับผิดชอบและความหวังรวมเป็นหนึ่ง เขารับรู้ได้ทันทีว่า ครั้งนี้ไม่มีการหลอกลวงไม่มีการแสร้งทำ มีเพียงความจริงและความตั้งใจที่จะอยู่เคียงข้างกัน แสงแดดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง อบอุ่นและอ่อนโยน ทุกเงาที่เคยมืดมนในบ้านถูกลบออก ทำให้พวกเขาเห็นอนาคตที่สดใส เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ เขากุมมือเธอแน่นขึ้น สายตาสบตา และทั้งสองรู้ทันทีว่า ชีวิตของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและงดงาม เวลายังคงไหลช้าๆ แต่หัวใจของเขาและเธอกลับเต้นประสานกันแน่น ความเงียบในบ้านไม่สร้างความอึดอัดอีกต่อไป แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา น้ำตายังคงไหลแต่รอยยิ้มเป็นประกาย ฉันไม่กลัวแล้ว เพราะฉันรู้ว่าคุณอยู่ข้างฉัน เขาก้มลงมองเธอ สัมผัสถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโต ทุกการแสร้งทำทุกการทดลอง ล้วนไม่มีค่าเทียบกับความจริงนี้ เขาโอบเธอไว้แน่น ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต็มไปด้วยความรักความเชื่อใจ และความตั้งใจที่จะก้าวไปด้วยกัน แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง อบอุ่นและนุ่มนวล สะท้อนบนพื้นและผนังบ้าน เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ ครั้งนี้ไม่มีความลับไม่มีการหลอกลวง เขากุมมือเธอแน่นขึ้นอีกครั้ง ทั้งสองรับรู้ทันทีว่า ชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล และความรักครั้งนี้จะเติบโตจากความจริงใจและความรับผิดชอบ ทุกความสงสัยทุกแผนการทดลอง ได้กลายเป็นบทเรียนที่ล้ำค่า ทำให้เขาเข้าใจว่า บางครั้งความจริงที่เจ็บปวดที่สุด กลับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งที่สุด พวกเขายืนอยู่กลางห้อง มือยังคงประสานกันแน่น สายตาสบตาโดยไม่ต้องพูดคำใด แต่ทุกสัมผัสและทุกสายตาบอกเรื่องราวทั้งหมด เขารู้สึกถึงความอบอุ่นที่ไหลเข้ามา ทุกความสงสัยและความแกล้งทำก่อนหน้านี้ กลายเป็นเรื่องไร้ค่า เหลือเพียงความจริงใจและความรักที่แท้จริง เธอวางมือบนท้องของเธอ หัวใจเขาสั่นสะเทือน รับรู้ถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเริ่มต้น และตระหนักว่าภาระและความรับผิดชอบ เป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยความงดงาม แสงแดดส่องเข้ามาอย่างอ่อนโยน ทุกเงาที่เคยมืดมนในบ้านถูกแทนที่ด้วยความสว่าง ความอบอุ่นแผ่กระจายไปทั่ว เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต เขาก้มลงมองหน้าเธออีกครั้ง ยิ้มและพูดเบาๆ เราจะอยู่ด้วยกันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เธอยิ้มตอบน้ำตาไหล แต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความสุขและความโล่งใจ ทั้งสองรู้ทันทีว่า ชีวิตของพวกเขาและชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้น จะเต็มไปด้วยความรักความจริงใจและความหวัง ช่วงเวลานั้นเหมือนหยุดนิ่ง เขาและเธอยืนกุมมือกัน หัวใจของทั้งสองเต้นประสาน เต็มไปด้วยความอบอุ่นความเชื่อใจและความหวัง เธอเอียงหน้าไปพิงอกเขา รู้สึกถึงความมั่นคงที่เขามอบให้ น้ำตายังคงไหลแต่รอยยิ้มเปล่งประกาย เหมือนประกาศว่าเธอพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาโอบรอบเธอแน่นขึ้น กลิ่นสบู่และความอบอุ่นของร่างกายเธอ ทำให้เขารับรู้ถึงความจริงใจและความรักแท้ ทุกแผนการทดลองและความสงสัยในอดีต ถูกแทนที่ด้วยความจริงที่เจ็บปวดแต่สวยงาม แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง ตกกระทบบนพื้นและผนัง อบอุ่นและนุ่มนวล เหมือนสัญญาว่าชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเขาจะอยู่ด้วยกัน เขาก้มลงมองหน้าเธอ ยิ้มและเอ่ยด้วยน้ำเสียงมั่นคง เราจะก้าวไปด้วยกัน ไม่ว่าทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เธอจับมือเขาแน่น น้ำตาที่ไหลออกมาเป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจและความสุข พวกเขารู้ทันทีว่า ชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและงดงาม แสงแดดยามเช้าส่องเข้ามา อบอุ่นและนุ่มนวล จับพื้นไม้และผนังบ้านให้สว่างไสว เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ครั้งนี้ไม่มีการหลอกลวงไม่มีการแสร้งทำ เขายืนกุมมือเธอแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความรักความจริงใจ และความตั้งใจที่จะอยู่เคียงข้างเธอและชีวิตใหม่ที่จะเกิดขึ้น เธอยิ้มให้เขาอีกครั้ง น้ำตายังคงไหล แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุขและความโล่งใจ ทั้งสองรู้ทันทีว่า ชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้ กระซิบเบาๆที่ข้างหูเธอ เราอยู่ด้วยกันตลอดไป เธอพยักหน้า ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น มือประสานกัน สายตาสบตา และรับรู้ว่า ความรักความจริงใจและความหวัง จะนำทางพวกเขาไปสู่อนาคตใหม่ที่งดงาม เวลายังคงไหลอย่างช้าๆ แต่ความรู้สึกภายในใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความชัดเจน ทุกความสงสัยทุกการแสร้งทำในอดีต ถูกแทนที่ด้วยความจริงใจความรักและความหวัง เธอวางหัวลงบนไหล่เขา มือยังคงกุมมือเขาแน่น ความอบอุ่นของร่างกายและหัวใจของเขา ทำให้เธอมั่นใจว่าครั้งนี้ไม่มีใครต้องโดดเดี่ยว เขาสบตาเธอ รอยยิ้มของเขาอบอุ่นและมั่นคง เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่าชีวิตจะนำพาเราไปทางไหน น้ำตาของเธอไหลออกมาอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นน้ำตาของความโล่งใจและความสุข พวกเขาเริ่มก้าวเดินด้วยกัน รับรู้ถึงชีวิตใหม่และความรับผิดชอบที่กำลังมาถึง แสงแดดสาดส่องเข้ามาผ่านหน้าต่าง อบอุ่นและนุ่มนวล สะท้อนบนพื้นไม้และผนังบ้าน ทำให้ทุกอย่างรอบตัวเต็มไปด้วยความหวัง และสัญญาของการเริ่มต้นใหม่ ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น กุมมือกันแน่น และรับรู้ทันทีว่า ชีวิตของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและงดงาม เงยหน้าขึ้นมองกัน สายตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องพูดอะไรอีก เพราะทุกอย่างชัดเจนผ่านสัมผัสและสายตา เขาโอบรอบเธอแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงแต่มั่นคง รู้สึกถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตภายในเธอ และตระหนักได้ทันทีว่า ความรักความรับผิดชอบและความจริงใจ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เธอวางมือบนมือเขาแน่น น้ำตาที่ไหลเป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจและความสุข แสงแดดจากหน้าต่างส่องลงมา อบอุ่นและอ่อนโยน เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น รับรู้ถึงอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ชีวิตของพวกเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงและงดงาม หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความแน่นอน ความรักครั้งนี้ไม่มีการแสร้งทำ ไม่มีความสงสัย มีเพียงความจริงใจและความตั้งใจที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป เวลาผ่านไปช้าๆ แต่ความรู้สึกภายในใจของพวกเขาชัดเจนขึ้นทุกขณะ ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น มือประสานกันแน่น สายตาสบตากันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด เขาโอบเธอไว้แน่น หัวใจเขาเต้นแรงแต่มั่นคง รับรู้ถึงชีวิตใหม่ที่กำลังเติบโตภายในเธอ และเข้าใจทันทีว่า ความรักและความรับผิดชอบคือสิ่งสำคัญที่สุด เธอเงยหน้าขึ้นมองเขา น้ำตาไหลลงแก้มแต่รอยยิ้มเบ่งบาน ความเชื่อใจและความหวังเต็มสายตา เหมือนบอกว่าเธอพร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน แสงแดดส่องผ่านหน้าต่าง อบอุ่นและอ่อนโยน สะท้อนบนพื้นไม้และผนังบ้าน เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต็มไปด้วยความรักความจริงใจและความตั้งใจ รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่พวกเขาจะก้าวไปด้วยกัน ไม่ว่าชีวิตจะนำพาอะไรมา เขายืนกุมมือเธอแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง ทุกความสงสัยทุกแผนการแสร้งทำ ถูกแทนที่ด้วยความจริงใจและความรักที่แท้จริง เธอเอียงหน้าไปพิงอกเขา สัมผัสถึงความปลอดภัยและความเชื่อใจ น้ำตาที่ไหลเป็นน้ำตาแห่งความโล่งใจ และรอยยิ้มที่เบ่งบานบอกทุกอย่างโดยไม่ต้องพูด เขาโน้มตัวลงกระซิบเบาๆ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงเขาเต็มไปด้วยความแน่นอนและความอบอุ่น ทำให้เธอรู้สึกมั่นใจอย่างที่สุด แสงแดดลอดผ่านหน้าต่าง ตกกระทบพื้นและผนังบ้านอย่างอ่อนโยน เหมือนประกาศการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพียงของเขาและเธอ แต่ของชีวิตใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น ทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจประสานกัน รู้ทันทีว่าชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เต็มไปด้วยความรักความจริงใจและความหวัง แสงแดดยามบ่ายสาดเข้ามา อบอุ่นและนุ่มนวล เหมือนโลกหยุดนิ่งเพื่อให้พวกเขาอยู่กับช่วงเวลานี้ เขาและเธอยืนกุมมือกัน หัวใจเต็มไปด้วยความรักและความมั่นคง ความสงสัยและการทดลองทั้งหมดในอดีต ถูกแทนที่ด้วยความจริงใจและความหวัง เธอวางหัวลงบนไหล่เขา รอยยิ้มบนใบหน้าของเธอส่องประกาย น้ำตาที่ไหลเป็นน้ำตาแห่งความสุข ไม่ใช่ความเจ็บปวดแต่เป็นความโล่งใจและความรักที่แท้จริง เขาก้มลงมองเธอและกระซิบเบาๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะอยู่ด้วยกัน และสร้างชีวิตใหม่ด้วยกัน เสียงหัวใจของทั้งสองประสานกัน เหมือนสัญญาไม่ต้องพูดออกมา แสงแดดสะท้อนบนพื้นไม้และผนังบ้าน ทุกอย่างรอบตัวเต็มไปด้วยความหวังและความอบอุ่น พวกเขาเดินไปด้วยกัน ก้าวช้าๆแต่มั่นคง รับรู้ว่าอนาคตอาจมีความท้าทาย แต่ด้วยความรักความจริงใจและความรับผิดชอบ พวกเขาจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน เรื่องราวจบลงด้วยความสงบและงดงาม ชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้น เต็มไปด้วยความรักความหวัง และสัญญาว่าพวกเขาจะไม่ละทิ้งกันอีก